ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มา สรุปผลฟุตบอลของเมื่อคืนก่อนนะครับที่ว่าหยิบจับกันมาสามคู่นะครับผมแล้วก็มาสองนะครับแล้วก็ล้มไปหนึ่งนะครับผมก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาเหมือนตามเดิมเช่นเคยนะครับช่วงนี้ฟอร์มกำลัง ถือว่าใช้ได้เลยนะฟอร์มกำลังดีเลยนะครับผมนะครับแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับหยิบจับสามคู่มาเหมือนเดิมนะครับของวันนี้นะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมมา มาบอลอิตาลีนะครับบอลลีกนะครับผมมาโตริโนเจอกับเวโรนานะครับ ว่าผมก็ยังมองมาอย่างที่หน้าบ้านอย่าง โตริโนนะครับผมเพราะว่าอ่า ว่าไปดู head to head มาแล้วแล้วก็ดูฟอร์มมาแล้วจะ ฝั่งโตริโนจะเป็นต่อพอสมควรนะครับผมแล้วก็ฝั่งเวโรนานี่อยู่ท้ายตารางเลยนะครับถือว่าอันดับถือว่าแย่แย่เลยนะครับผมผมมองว่าโตริโนลูกนึงไม่เสียหายเพราะว่ามีแน่นอนนะครับเล่นบ้านด้วยนะครับมาคู่นี้โตริโนผมเปิดให้อ่าเปิดให้ที่โตริโน่นะครับผมเพราะว่ามีเม็ดหนึ่งมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมสามแต้มนะครับแล้วก็มากันที่คู่ที่สองอิตาลีเหมือนเดิมนะครับ คู่นี้ก็น่าจะเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะผมว่านะแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับผมเจอกับนาโปลีนะครับแต่ผม อ่ายังมองไปอย่างที่หลังบ้านอย่างนาโปลีนะครับเพราะว่าปีนี้นาโปลี ฟอร์ม โอเคเลยนะครับผมถือว่าฟอร์มใช้ได้นะปีปีนี้ถือว่าเป็นปีปีของนาโปลีนะครับในบอลลีกของเขานะผมก็ยังมองที่นาโปลีผมว่านาโปลีไม่แพ้นะครับวันนี้นะครับ ด้วยด้วยด้วยฟอร์มด้วยแล้วก็อ่ากองหน้าของนาโปลีก็คมด้วยนะครับโอซิมเฮงนะครับผม ตัวนี้ฝากความหวังได้เลยนะครับผมมาคู่นี้ผมเปิดให้ที่นาโปลีนะครับผมว่านาโปลียันไหวแน่นอนนะครับผมแล้วก็มากันที่ คู่สุดท้ายนะครับบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคริสตัลพาเลซนะครับเจอกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมผมก็ยังมองไปที่อย่างหลังหน้าบ้านอย่างพาเลซนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มสเปอร์แกว่งมากๆเลยนะครับเชื่ออาฝากความหวังอะไรไว้ไม่ได้เลยสเปอร์นะครับ นัดที่แล้วก็แพ้ไปนะครับผมก็ทำให้อ่าต้องอ่าอันดับก็ไล่ตามอยู่นะครับโดน อ่าโดนข้างล่างไล่บี้กันนะครับผมก็ยังมองไปที่อย่างพาเลซนะครับพาเลซยังทำได้ดีกว่าแน่นอนเล่นบ้านด้วยพาเลซแข็งแน่นอนวันนี้นะครับผมคู่นี้ผมเปิดให้ที่พาเลซนะครับผมว่าพาเลซยันไหวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะเพื่อมาเป็นทิปเดียวพี่มายบอลซิ่งเข้ามาอยู่ในกลุ่มวีด้วยกันนะครับผมเพื่อมาพูดคุยนะครับผมแล้วก็มีอ่าเซียนทัศนคติทั้งหลายเยอะแยะมากมายแล้วครับอยู่ในนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอ่าพี่มายขอฝากกดติดตามทุกช่องทางเลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับพี่มายบอลซิ่งนะครับเจอแน่นอนนะครับทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ